สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่กับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะไปร้านคาเฟ่กันนะคะ เราจะไปที่ไหนกันเนาะ
ไม่รู้ค่ะ
ไปชื่อร้านธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ
ตามธรรมชาติ
คาเฟ่
ตามธรรมชาติ
เอา
หลงเลยอ่
คุยบ้างดิ
ยังไม่รู้เลยว่าตามไปถึงไหน
ะ ถึงแล้ว
ไม่มีคนเลย
นั่นไงรถเต็มเลย
ร้านส่วนตัวปะเนี่ย
รถพนักงานเปล่า
ถึงแล้วนะคะ
เก็บไว้กินป่ะ
ส้มไหมส้มน่ากินนะ
ส้มเนาะอันนี้อะไรอ่ะมันม่วงไม่เอาไม่มันม่วงมีอะไรไหมคาเดเมีย
เออนี่ก็น่า
แมคคาเดเมียไหม
ลองเอาดิ
แต่มันจะเลี่ยนไหม
ไม่มันจะออกมัน
อันนี้ไหม
ก็มีแต่เพลง
แมคคาเดเมียเลย
เท่าไหร่ครับข้าวเหลาตรงนี้เหรอ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะสายก็อยู่ที่ ร้านตามธรรมชาติค่ะด้านหลังนี่ ร้านสวยมากอันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะก็ห่างจากตัวเมืองไม่นานใกล้ๆเองวันนี้ก็มากับ
ประมาณ15 นาที
15 นาทีวันนี้มากับเพื่อนสาวค่ะวันนี้เรามากับเพื่อนๆโอ้โหใส่แมสกันไหนเลย
ต้องใส่แมสค่ะคน
ตอนนี้เรารอน้ำกันอยู่นะคะ
ใช่ค่ะเราสั่งน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอาหารนิดหน่อย
อ้าวแล้วมันเอาป้ายไปวาง
มีอาหารนิดหน่อยด้วย
ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเอาให้
แล้วกูทำถึงหมดเลยนะ
เฮ้ย
อร่อยน่าทานมากเลยค่ะ
จริง
แม่ของกู
ไม่รู้
ชาไง
เฮ้ยอันนี้นี่
รอดอ่ะ
อันนี้
ไปมากระเด็นตัวนี้แล้ว
เออน่ากินอันนี้ของใครวะของอุ้ม
โอ้ตาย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 
ใช่ อันนี้เป็นอเมริกาโน่
เฮ้ยมึงอันตราย
ใช่
ส้ม
ชาของเรา
เออ
มึงงานรูปแพงมาก ไม่มีคนไปแล้ว
ขนมน่ากิน
อืม
เออขนมน่ากิน
แมคคาเดเมียค่ะ
มานั่งเร็ว
นั่งเร็วอีจนได้รูปแล้ว
ต้องทำไม่ได้เลย
ได้
อะไรเป็นไม่จนไม่นั่ง
มันจะยากหน่อย
ได้อยู
เฮ้ย
่
แปลว่า
ไม่ได้
ทำไม่ได้เลย อยากไปรองเท้าจัง
เฮ้ยได้เลย
ธรรมชาติไหม เราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเลยค่ะ เธออย่าจิกกล้องนะ
เรื่องจังเลยอะ ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย หืม เอ๋อเขาไม่ใส่นี่ด้วยนะมึง
ไม่ใส่เขาคล้องที่ขาไว้ไม่ใช่หรอ
ไปไป
เออลองแกล้งยื่นแขน
มาเร็ว เอายื่นแขนแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วเป็นไรอ่ะก้มลงไปทำอะไร
อยากเล่นอยากเล่น
เหรอ <laughs>
ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคงเชื่องมากเลยอ่ะ
ใช่
ดูดิ
อ่ะเกาให้เกาให้คันไหม เฮ้ยน่ารักเชื่องมาก แล้วที่นี่โอ้โหมีสัตว์เยอะจริง สัตว์เยอะ
ใช่ ก็ทำท่าอุ้ยดูมันฟูฟูฟู
คันไหม คัน คัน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 จังเลยคันมากเลยอะคันมากเลยอะ
เหมือนไก่เลยอะตรงเนี้ย
คันไหมอะ
ฟูเลยอะ
มา
ลองยื่นลองยื่น ให้เกาะวะเกาะวะ มือทำต้องทำอย่างนี้เอามือขึ้นอย่างนี้ เอาไม้มือเอาไม้เอามือไปข้างหน้ายื่นข้างหน้า
มา
อาจจะกิน
มาเร็ว
เออกินน้ำมา
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เอ้
เอ้ยมาแล้ว
ย เอ้ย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 
ไป
เก่งเก่ง
เก่งไหมลูก
มันหนักมึงอะมันหนัก
ไม่หนักเลย
เหรอ
อ่ะกินข้าวกินข้าวหน่อย กินข้าวหน่อย เอ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ย ลองชิมเหรอ
ลองขับจนกลับบ้านเลยนะ
อันเนี้ยสวยแล้ว
อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงสามรสนะคะ เค็มหวานเปรี้ยว
ใช่ เค็มหวานเปรี้ยวชัวร์เลย
อ่ะลองชิมดูค่ะทราย
อ่ะลองชิม
มันจะเข้ากันได้ดีก็ได้นะ
เฮ้ย
ให้อีสายเปิดเลยนะคะ
อ่ะได้
อืม
ต้องเปรี้ยว
ไม่ต้องจิ้มนะเพียวๆเลย
เอ้ย
กิน
อืม
หวานเนาะ
เออได้อยู่ว่ะอืม
เอาดิ <laughs> เอาอร่อยเฉย
เฮ้ย
อ้าวกินหลายคำด้วยค่ะ
พี่ชายมันถ่ายคลิปอยู่จะบอกไม่อร่อยได้ไงเนาะ
เอ้าโอมเฮ้ยได้อยู่เพื่อน
แปลว่า
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
อันนี้ได้
<laughs> อันนี้ได้
เดี๋ยวเราลองชิมกัน
นะ
อ่ะเดี๋ยวลองสมูทตี้
ผักขมอบชีสค่ะ
น่ากินมาก
อันนี้ แดงโซดาเพื่อน
แน่นอนสุด
เดี๋ยวกูไปสั่งอันนี้ดีกว่าสมูทตี้อินใจบอกว่าแดงโซดายังไม่ได้เลย
แน่นอนสุด
ลองชิมไหมคะทรายอันนี้
เอ้ยชิมสิ
อ่ะมึงกินอันนี้ไปกูไม่เอาละกูสั่ง
อือหือ ยืดยืด
ลองชิมค่ะ
อืม อืม ฉีดแน่นมาก อุ้มชิมเร็ว เฮ้ยอืม
ต้องปิดปะ อะไรอ่ะให้ดูแหละ
กูเห็นมือเมื่อกี้ไง
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่แบบนี้เลยไง
เดี๋ยวเรา อันนี้รอบที่สองแล้วไม่ใช่รอบแรก
เอาเหรอ
อันนี้คือรอบที่สอง มันก็เลยยังมีรอยอยู่
เออ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสายมูเตลูบ้าง
อือหือ
จัดทริปมูเตลู1 วัน
เอาดิ เฮ้ยวันไหนเราต้องไอ้นี่แล้วล่ะ
ลองชิมกันนะคะ
<laughs> มีปิดเสื้อมีปิด
ขออนุญาตชิม อร่อยนะ
ได้มันดิ
อร่อยอร่อย
ห่านกัดไหมลูก
กัด
กัดหรือไม่กัดคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วหนูเคยให้ห่านมันไหมอ่ะ
เคยค่ะแต่โยนไปในน้ำค่ะ
อ๋อไม่ให้กับมืออย่างนี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
กัดแน่ๆ โอเค
กล้าต้องข้างหน้าค่ะ
อ๋อเหรออ่ะแล้วตรงนี้มีอะไรบ้างคะลูก
ตรงนี้ไม่แค่ปลาค่ะเพราะห่านมันหมดแล้วค่ะ
เอาเหรอแล้วไม่หนูไม่ไปเอาข้างหน้ามาเพิ่มอะคะ
จะเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถุงละ20นะ
โอเคไปเอาให้พี่เร็วโอเคเร็วไปเลยไปเลย นี่ขอบคุณครับไป
ขอบคุณนะคะ
เรา อุ้ยอันนี้
นกยุง
ไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เรียกไก่ตอก
เอา
เฮ้ย
อาจจะแปลงร่าง
นี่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 ไก่อันนี้น่ารัก
เขาเรียกไก่นะไก่แจ้ไม่ใช่
ไม่ไก่อะไรไม่รู้ที่มีแบบ เท้าอ่ะเนี่ยมีขนอ่ะ
อืมอืมอืม
เอออะ เขากินข้าว
เราต้องใส่
หยิบได้ก็ได้นู่นก็ได้หมู
หมูก็ได้ค่ะ20 บาทเหมือนกันี
หมูก็ม แพะก็มี
อ้าว หมูก็20 บาทค่ะเหมือนกันหมูก็เลี้ยงได้ค่ะ
ค่ะ เอาค่ะ
หมูเต่าเอาให้
อ๋อนี่หมูก็มีให้ด้วยว่านี่หมู
อันนั้นเต่า นี่หมู
อะไรคะเนี่ยกระต่าย
อันนี้กระต่ายนี่ก็กระต่าย
กระต่ายกินอะไรอ่ะ
ได้หญ้ากับกะเพราค่ะ
อันนี้ก็กระต่ายอันนู้นแพะ
อ๋อ
อันนู้นปลา
อ๋ออันนี้กระต่ายกินใบกะเพรา
ลูกค้าเข้ามามีให้เลี้ยงหมด
แล้วก็นี่หญ้าค่ะ
เสีย 20 บาท 20 บาท
อันนี้ก็หญ้า กระต่ายก็กินหญ้า
ค่ะ
เอาหมูก็ได้หม
หมู 20 บาท
ู กับอันนี้
กระถิน 20 บาท
อันนี้แพะค่ะแพะกับกวางค่ะ
ก็แพะด้วย อ่ะคนละอันกับเพื่อน
จ้ะได้เลยค่ะหยิบเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ เอาเถอะ
เลี้ยงหน่อยค่ะเขาเรียกแก
โอเค รอแป๊บนึงกำลังซื้ออยู่
เขาเรียกแล้วค่ะ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
เอากี่กรัมมา2 กรัมใช่ไหม
เอา 2 กรัม
เอาสองกรัมหยิบเลยค่ะ เอา
เดี๋ยวใส่ให้
นี่ค่ะ
หมูก็ได้ค่ะ
60 บาท
ใส่ไปก่อนละกัน
10บาทค่ะ
โอ้ยอันนี้เขาก็เก็บไข่ด้วยอ่ะ
ค่ะ
ไข่สดๆ
ค่ะขายด้วยนะคะ
ไข่สดเลยนะคะ
10 ใบ 50
นะคะค่ะ 7 ใบ 50
10 ใบ50
10 ใบ 50 ฟองละ5 บาท
10 ใบ 50
ขายข้าวตลาดนั่นแหละค่ะ
มาแล้วมาแล้วอุ้ยเขาลงมาเลย ลงมารอเลยจ้านี่
โอ้ ย ขนาดนี้เลยอ่ะ
เอ้ยเขาหิวเขาหิว
เดี๋ยวกันวางนั้นกัน เอาหมูวาง
มาเลย
มันกินได้ทั้งหมดเลยเปล่าวะ
ได้
เอาไปไหน ตรงนี้แค่2 ตัวเองเหรอ
เออมี2 ตัว
อ่ะล่น
หิวหิว
อันนี้หล่นน่ะ
เขาเข้ามาแบบนักท่องเที่ยวอ่ะ
หล่นหมดแล้วกินดีๆสิ
เขาไม่กินกันดีๆเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงหมูกันดีกว่า ไป มา
มันคืออะไรวะกระถินใช่ไหมเมื่อกี้
เออกระถิน ไปให้หมูให้หมูทำไมนอนเงียบเลยอ่ะ หมูนอนเงียบเลย
ก็คือหมูไงเพราะมันขี้เกียจ
ไม่พูดอะไรเลย หมู
กินแล้วก็นอนอูดอูด
อุ้ยน่ารักนะเตยเล็กอ่ะ
อูดอูด
อุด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  อุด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 
แต่นี่นอนจะตกน้ำแล้วนะ
น่ารัก
นอนจะตกน้ำแล้วนะ
อีกนิดเดียวแล้วนะ
อืม
อุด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  อ้ายน่ารักอ่ะ มาเร็วมาเร็ว อ่ะก็ให้3 ตัวพอดีเลย อ้วนตุ๊บเลยอ่ะ วันนี้เนาะมาก็สนุกมากนะคะเดี๋ยววันนี้ทรายก็จะไปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะวันนี้ทรายไปกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย